Indysong Kids Channel.
ผัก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  เราไม่อยากกินผัก ผัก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  เราไม่ชอบกินเลยผักบุ้งผักกาดแครอท แตงกวาหัวหอม มะเขือเทศกะหล่ำปลีตะไคร้ และบรอกโคลี น้องๆหนูๆเรามาชวนกันกินผัก วิตามินหลักๆเกลือแร่หลากหลายพวกเรานั้นอย่า ทำมักง่าย ปัด ปลายผักจากจานทิ้งไป เย้เย้
Indysong Kids Channel.
ผัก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  เราไม่อยากกินผัก ผัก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  เราไม่ชอบกินเลยผักบุ้งผักกาดแครอท แตงกวาหัวหอม มะเขือเทศกะหล่ำปลีตะไคร้ และบรอกโคลี ทานผัก แล้วเราจะตัวโตโต โอ้โห โอ้โห จะได้ไม่มีโรคภัย เด็กเด็กเด็กรีบมา ทานผักเร็วไว ไปเราไปเราไปไปกินผักกัน เย่เย่
นิทานเรื่องน้องเป็ดอินดี้ท้องผูก เพราะไม่ชอบกินผัก น้องเป็ดอินดี้เป็นเด็กที่เลือกกิน ถ้าอาหารมื้อนั้นมีผัก น้องเป็ดก็จะเขี่ยออก บางครั้งก็บอกให้คุณแม่ทำกับข้าวอย่างอื่นแทน เช้าวันนี้ น้องเป็ดตื่นมาได้กลิ่นอาหารอร่อยๆ ก็รีบอาบน้ำ แต่งตัว แล้วไปรอที่โต๊ะอาหาร คุณแม่ทำอาหารน่าอร่อยทั้งนั้นเลย มีทั้งผัก ไข่ และปลา แต่น้องเป็ดตักกินแค่ปลากับไข่ ไม่ยอมตักผักไปกินด้วย คุณแม่ก็เลยตักผักใส่จานให้ แล้วพยายามโน้มน้าวให้น้องเป็ดกิน
น้องเป็ดจ๊ะ อย่าตักแค่ไข่กับปลาสิ ตักผักไปกินด้วย แต่หนูไม่ชอบกินผักนี่นา ผักมันขม แยะ แต่ถ้าน้องเป็ดไม่กินอาหารให้ครบห้าหมู่ จะไม่แข็งแรงนะจ๊ะ น้องเป็ดไม่อยากแข็งแรง ตัวโตเร็วๆเหรอจ๊ะ ลองกินสักคำสิ เห็นไหม พ่อกับแม่ก็กินเหมือนกัน ไม่ขมเลย ไม่ หนูไม่อยากกินผัก ไม่กิน ไม่กิน หนูเกลียดผัก
หนูไม่กินผัก น้องเป็ดร้องไห้โฮ ไม่ยอมกินผักท่าเดียว คุณแม่ก็เลยต้องตักผักกลับมาที่จานของตัวเอง แล้วปล่อยให้น้องเป็ดทานแต่เนื้อไป น้องเป็ดจึงหยุดร้องไห้ น้องเป็ดไม่ได้เลี่ยงการกินผักแค่ที่บ้าน แต่ยังรวมถึงที่โรงเรียนด้วย เพียงแต่ว่าตอนไปโรงเรียน ถ้าใครกินข้าวไม่หมดจะถูกครูดุ น้องเป็ดที่ไม่ชอบกินผัก ก็เลยแอบตักผักออกมา แล้วทิ้งลงไปในกระเป๋า พอกลับมาที่บ้าน คุณแม่ได้กลิ่นอะไรแปลกๆมาจากกระเป๋านักเรียนของน้องเป็ด ก็เลยหยิบมาเปิดดู ปรากฏว่าในกระเป๋าของน้องเป็ดมีแต่เศษผัก กระเป๋าเปียกน้ำเลอะเทอะสกปรกไปหมดเลย คุณแม่เลยต้องเอากระเป๋าน้องเป็ดไปล้าง
น้องเป็ดเอาผักมาใส่กระเป๋าได้ยังไง ดูสิ สกปรกหมดเลย ดีนะที่หนังสือไม่เลอะไปด้วย ก็คุณครูจะดุถ้าหนูไม่ยอมกินผัก ก็เลยต้องเอามาทิ้งในกระเป๋า ไม่ให้คุณครูเห็นไงคะ
เหตุผลของน้องเป็ดทำให้คุณแม่เริ่มเป็นกังวลที่น้องเป็ดไม่ยอมกินผักเลย เอาแต่กินขนม กินเนื้อ ร่างกายเลยไม่ค่อยแข็งแรง ตัวผอมและตัวเล็กกว่าเพื่อนๆ คุณแม่เคยลองทำอาหารที่มีผักผสมลงไป น้องเป็ดก็เขี่ยออกไว้ข้างๆจาน แล้วกินแต่เนื้อจนหมด คุณแม่ก็ได้แต่เป็นกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ เช้าวันหนึ่ง น้องเป็ดเข้าห้องน้ำทำธุระตามปกติ แต่วันนี้ดูเหมือนน้องเป็ดจะใช้เวลานานเป็นพิเศษ
อือทำไมถ่ายไม่ออกสักที
น้องเป็ดคร่ำครวญอยู่ในใจ ไม่ว่าจะพยายามยังไง ก็ไม่ยอมถ่ายเสียที น้องเป็ดต้องออกจากห้องน้ำโดยที่ไม่ได้ถ่าย ทำให้วันนี้รู้สึกอึดอัด แน่นท้องมาก แต่ก็ไม่ได้บอกใคร วันนี้ทั้งวันน้องเป็ดกินอะไรไม่ลงเลย อารมณ์ก็ไม่ค่อยดี เพราะแน่นท้อง พอน้องเป็ดกลับมาที่บ้าน ก็ได้กลิ่นอาหารหอมๆลอยออกมา คุณแม่เห็นน้องเป็ดกลับมาถึงบ้าน ก็ร้องทัก
กลับมาบ้านได้เวลาพอดีเลย แม่ทำกับข้าวเสร็จแล้ว ไปล้างมือเตรียมกินข้าวได้แล้วลูก วันนี้แม่ทำของโปรดของน้องเป็ดไว้ด้วยนะ
น้องเป็ดนั่งกินข้าวได้ไม่เท่าไหร่ ก็หยุดกิน แล้วบอกว่า
หนูอิ่มแล้วค่ะ แต่ลูกแทบจะไม่ได้ทานอะไรเลยนะ ไม่สบายหรือเปล่า หนูสบายดีค่ะ เมื่อเช้าลูกก็ทานน้อย มื้อเย็นก็ไม่ค่อยทานอีก แบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ น้องเป็ดเป็นอะไร ไม่สบายใจตรงไหนบอกแม่มาเถอะ
คุณแม่คะยั้นคะยอถามเหตุผล น้องเป็ดก็เลยอธิบายให้คุณแม่ฟัง
เมื่อเช้าหนูถ่ายไม่ออก ก็เลยไม่หิว กินอะไรไม่ลงเลย นี่แหละ เพราะลูกกินแต่ขนม กินแต่เนื้อ ของพวกนี้มันทำให้ลูกท้องผูกได้ ถ้าน้องเป็ดไม่อยากท้องผูก ต้องกินผักเยอะๆสิจ๊ะ
คุณแม่อธิบายให้ฟังแล้วก็ตักผักให้น้องเป็ดกิน น้องเป็ดทำหน้าแหย่ๆไม่อยากกินผัก แต่ก็ไม่อยากท้องผูกอีก จึงค่อยๆเอาผักเข้าปาก เคี้ยวช้าๆเพราะกลัวขม แต่พอกินเข้าไป น้องเป็ดก็ต้องแปลกใจที่ผักไม่ขมอย่างที่คิด
อืม ผักไม่ขมเลยค่ะคุณแม่ เก่งมากจ้า เห็นไหม คราวนี้น้องเป็ดกินได้แล้ว ก็ไม่ต้องกลัวผักแล้วเนาะ ต่อไปน้องเป็ดจะไม่เขี่ยผัก ไม่ทิ้งผักแล้วใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะ หนูกินผักได้ ไม่กลัวผักแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้น น้องเป็ดไม่เกี่ยงอาหารและไม่บ่นเรื่องที่มีผักอีกแล้ว คราวนี้น้องเป็ดตักผักเข้าปากอย่างเอร็ดอร่อย โดยไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เตือน น้องเป็ดกินจนเกลี้ยงจานไม่มีเหลือ เพราะน้องเป็ดไม่กลัว และไม่เกลียดการกินผักแล้ว แถมยังค่อยๆแข็งแรงขึ้น ตัวสูงขึ้น กลายเป็นน้องเป็ดที่ร่าเริงสดใส เหมือนกับเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลย เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการกินผักมีประโยชน์มากมาย ไม่ใช่แค่แก้ท้องผูกอย่างเดียว ยังทำให้ร่างกายแข็งแรง ทำให้ตัวสูงด้วย น้องเป็ดกลัวการกินผักเสียตั้งนาน แต่พอกินจริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แถมยังอร่อยอีกด้วย การกินผักไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลย เพียงแต่ต้องปรุงรส ปรับแต่ง หรือเลือกวิธีการกินคู่กับอาหารอื่นๆให้เหมาะสม แต่ถ้าใครกินไม่ได้จริงๆ ก็ลองขอให้คุณแม่ช่วยหาวิธีกินผักให้อร่อยดูนะคะ รับรองว่าถ้าเปลี่ยนวิธีกินผักแล้ว เพื่อนๆต้องกินได้อย่างอร็ดอร่อยเหมือนน้องเป็ดแน่ๆเลยค่ะ
นิทานน้องเป็ดอินดี้ ตอนไม่ชอบกินผัก เวอร์ชั่นสอง น้องเป็ดอินดี้ไม่ชอบทานผักมาตั้งแต่เด็กๆ กว่าจะยอมกินก็ต้องหลอกล่อกันอยู่นาน พอเริ่มโตขึ้นมาหน่อย น้องเป็ดก็ยอมกินผักบ้าง แต่ก็เฉพาะผักที่กินได้ง่ายๆ ไม่มีรสขมอย่างเช่น แตงกวา ฟักทอง ผักสลัดและข้าวโพดอ่อน ทำให้กินผักไม่หลากหลาย และได้รับวิตามินที่ร่างกายต้องการสำหรับการเจริญเติบโตไม่พอ จึงตัวค่อนข้างเล็ก คุณแม่พยายามชักชวนและกินผักเป็นตัวอย่างให้น้องเป็ดดู รวมถึงทำอาหารที่มีผักเป็นอาหารหลักทุกมื้อ
น้องเป็ดจ๊ะอย่าเขี่ยผักออกสิ ถ้าเลือกกินแบบนี้จะไม่โต ร่างกายไม่แข็งแรงนะ
คุณแม่ตักผักให้น้องเป็ด แต่น้องเป็ดก็เขี่ยผักไปที่ริมริมจาน
แต่นี่มันผักขม น้องเป็ดไม่ชอบ
คุณแม่ได้แต่มองแล้วก็กลุ้มใจ และพยายามหาทางแก้นิสัยของน้องเป็ด แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะน้องเป็ดไม่ให้ความร่วมมือด้วยเลย วันหนึ่ง ในวิชาสุขศึกษา คุณครูสอนเด็กๆเรื่องโรคมะเร็ง โดยอธิบายให้เด็กๆฟังว่า
โรคมะเร็งเป็นโรคที่ทำให้คนเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่ง เกิดขึ้นได้ที่อวัยวะต่างๆ เช่น ถ้าสูบบุหรี่เยอะก็จะเป็นมะเร็งปอด ถ้าไม่กินผักก็อาจจะเป็นมะเร็งลำไส้ได้
ครูรู้ว่าเด็กๆในห้องหลายคนไม่ชอบกินผัก จึงเตือนอย่างหวังดีว่า
การไม่กินผักแล้วท้องผูก ถ่ายไม่ออกบ่อยๆ เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดเป็นโรคมะเร็งลำไส้ โรคนี้ก็เป็นได้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ซึ่งอาการของโรคมะเร็งลำไส้มีหลายอย่าง เช่น ถ่ายเป็นเลือด ปวดท้อง ตัวซีดเซียว อ่อนเพลีย ถ้ามีอาการแบบนี้ต้องรีบบอกคุณพ่อคุณแม่นะจ๊ะ จะได้รีบพาไปหาหมอและรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่อย่างนั้นถ้าเป็นหนักๆเข้า อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลและเป็นอันตรายได้
เด็กๆที่ได้ยินถึงความอันตรายของโรคมะเร็งก็ต่างตกใจกลัว โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบกินผัก ซึ่งก็รวมถึงน้องเป็ดด้วย แต่น้องเป็ดก็คิดอย่างเข้าข้างตัวเองว่า
น้องเป็ดแข็งแรงจะตาย ไม่เป็นโรคอะไรนี่หรอก และน้องเป็ดก็ไม่เคยมีอาการอย่างที่คุณครูบอกด้วย จะเป็นได้ยังไง
หลังจากนั้นสองสามวัน น้องเป็ดก็เกิดอาการท้องผูกขึ้นมาอีก อันที่จริงแล้วน้องเป็ดยังมีอาการท้องผูกอยู่บ้างนานๆที เพราะว่ากินผักไม่หลากหลายและกินผักน้อย น้องเป็ดไม่ชอบวันที่ท้องผูกเลย เพราะว่าจะรู้สึกปวดท้อง อึดอัด และอารมณ์ไม่ดีไปทั้งวัน น้องเป็ดก็เลยพยายามเบ่งจนถ่ายได้ แต่ว่าตอนที่กำลังจะกดน้ำชักโครกนั้นเอง น้องเป็ดก็ตกใจร้องเสียงดัง
น้องเป็ดร้องทำไมจ๊ะ มีอะไรหรือเปล่า
คุณแม่ได้ยินเสียงน้องเป็ดร้องก็ตกใจ รีบวิ่งมาหาและเคาะประตูเรียกน้องเป็ดอย่างเป็นห่วง คุณแม่รออยู่หน้าห้องน้ำไม่นาน น้องเป็ดก็เสร็จธุระเดินออกมาแล้วพูดเสียงสะอื้นว่า
น้องเป็ดถ่ายเป็นเลือด ต้องเป็นโรคมะเร็งลำไส้แน่ๆเลย
ใจเย็นๆนะจ๊ะ ค่อยๆบอกแม่ซิว่าเกิดอะไรขึ้น
น้องเป็ดจึงเล่าเรื่องที่คุณครูสอนให้คุณแม่ฟัง เมื่อคุณแม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นก็ถามว่า
นอกจากถ่ายเป็นเลือดแล้ว ยังมีอาการอื่นอีกไหม ปวดท้องไหม มึนหัวหรือเปล่า
น้องเป็ดส่ายหน้า
ไม่ปวดท้องค่ะ แต่มึนหัวตอนออกมาจากห้องน้ำ
น้องเป็ดคิดมากไปเองหรือเปล่าจ๊ะ
แต่น้องเป็ดมีอาการเหมือนที่คุณครูบอกเลยค่ะ ถ่ายเป็นเลือด อ่อนเพลีย หน้าซีด
น้องเป็ดบอกคุณแม่แล้วก็สะอื้นขึ้นมาอีกครั้ง
แม้ว่าที่น้องเป็ดมึนหัว คงเพราะใช้แรงเบ่งถ่ายมาก ส่วนถ่ายเป็นเลือด ถ้าเรากินของที่เป็นสีเข้มๆ ก็จะทำให้อุจจาระเป็นสีเข้มได้เหมือนกัน แม้ว่าน้องเป็ดคงกินอะไรสีเข้มๆเข้าไป แล้วจำไม่ได้มากกว่านะ
น้องเป็ดพยายามนึกถึงสิ่งที่กินเข้าไปเมื่อวาน
เอ๊ะ เมื่อวานเรากินช็อกโกแลตหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นไมโล
เมื่อวานน้องเป็ดกินน้ำแข็งใสใส่เฉาก๊วยยังไงล่ะจ๊ะ จำได้ไหม น้องเป็ดบอกว่าให้แม่ใส่เฉาก๊วยเยอะๆไง
แม่พูด น้องเป็ดก็นึกขึ้น จึงหยุดร้องไห้และยิ้มอายๆบอกเสียงเบาว่า
<laughs> น้องเป็ดนึกออกแล้วค่ะ
สบายใจแล้วใช่ไหมจ๊ะ แต่ว่าถ้าน้องเป็ดกินผักน้อย เอาแต่กินเนื้อเยอะๆ ท้องผูกบ่อยๆ ก็มีโอกาสเป็นโรคนี้ได้จริงๆนะ แต่ถ้าน้องเป็ดกินผักได้หลากหลาย กินมากกว่าเนื้อสัตว์ ก็จะสามารถป้องกันโรคนี้ได้ และไม่ต้องกลัวโรคอื่นๆด้วย เพราะในผักมีวิตามินที่เป็นประโยชน์มากมาย ดีสำหรับร่างกายด้วยนะ
น้องเป็ดยังกลัวโรคมะเร็งอยู่ จึงรับปากคุณแม่อย่างแข็งขัน
อืม น้องเป็ดจะพยายามค่ะ
แม้จะรับปากแล้ว แต่น้องเป็ดก็ต้องพยายามอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพราะไม่ใช่ว่าผักทุกชนิดจะกินง่าย บางอย่างก็ขม บางอย่างก็เหม็นเขียว คุณแม่จึงแนะนำให้น้องเป็ดกินผักขมๆร่วมกับเนื้อ ให้เนื้อช่วยกดรสชาติของผัก และกินให้ชินก่อน เมื่อชินแล้วก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณผักให้มากกว่าเนื้อไปเรื่อยๆ คุณแม่บอกว่า
น้องเป็ดไม่ต้องรีบร้อนกินให้ได้ทีเดียวหรอกนะจ๊ะ แม่เองตอนเด็กๆก็มีผักที่ไม่ชอบเหมือนกัน แต่ค่อยๆกินทีละน้อยทีละน้อยจนชินน่ะ
แล้วคุณแม่ก็แนะนำให้น้องเป็ดกินผักให้ครบห้าสี ซึ่งก็คือผักสีแดง ส้ม เขียว ขาว ม่วง เพื่อให้ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ หลังจากนั้นน้องเป็ดกินผักได้หลากหลายมากขึ้น บางครั้งก็กินอาหารกลางวันที่โรงเรียนได้หมดจาน โดยไม่เหลือผักแม้แต่ชิ้นเดียว พอได้รับคำชมจากคุณครูว่ากินผักเก่ง น้องเป็ดก็ยิ้มรับหน้าบานเลย เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบกินผักต้องระวังนะคะ ถ้าไม่กินผักเราจะไม่ได้รับวิตามินที่ร่างกายต้องการ และสามารถเป็นโรคต่างๆได้ง่าย ดูน้องเป็ดเป็นตัวอย่างนะคะ ตอนแรกก็ไม่ชอบกินผักเหมือนกัน แต่ก็สามารถเปลี่ยนนิสัยได้
นิทานน้องเป็ดอินดี้ตอนไม่ชอบกินผัก น้องเป็ดอินดี้ไม่ชอบกินผักที่มีกลิ่นฉุนอย่างกระเทียมกะเพราต้นหอม หัวหอม และขิง ถ้าเจอผักพวกนี้เป็นต้องเขี่ยออกทุกครั้ง อย่างเช้าวันนี้ คุณแม่เตรียมโจ๊กให้น้องเป็ดกินก่อนไปโรงเรียน พอเห็นโจ๊กมีขิงโรยหน้านิดหน่อย น้องเป็ดก็บ่นทันที
คุณแม่ซื้อโจ๊กเจ้านี้อีกแล้ว ดูสิ มีขิงโรยหน้าด้วยอ่ะ
อย่าเลือกกินสิจ๊ะน้องเป็ด ผักพวกนี้มีประโยชน์นะ ทำให้เราแข็งแรงไม่เป็นหวัดง่ายๆด้วย
แต่น้องเป็ดไม่ชอบนี่คะ ผักพวกเนี้ยกลิ่นแรง กลิ่นฉุน ขมขม
ว่าแล้วก็หยิบช้อนขึ้นมาแล้วก็เขี่ยเอาขิงออก จากนั้นก็เอาต้นหอมซอยในโจ๊กออกอีก จนกระทั่งไม่มีผักเหลืออยู่ในโจ๊ก แล้วน้องเป็ดถึงได้กินสักที
เร็วๆสิจ๊ะน้องเป็ด เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก
คุณแม่เร่งน้องเป็ดอย่างร้อนใจ น้องเป็ดได้ยินก็ทำแก้มป่องใส่คุณแม่อย่างงอนๆ
ก็ถ้าคุณแม่ไม่ซื้อโจ๊กที่มีผัก น้องเป็ดก็ไม่ต้องเสียเวลาเขี่ยออกหรอกค่ะ
คุณแม่ได้ยินคำแก้ตัวของน้องเป็ดก็ไม่สบายใจ คิดว่าถ้าน้องเป็ดเลือกกินตั้งแต่เด็ก โตขึ้นก็จะติดนิสัย และแก้ลำบาก เมื่อส่งน้องเป็ดไปโรงเรียนแล้ว คุณแม่ก็กลับมาหาข้อมูลและวิธีแก้นิสัยเด็กไม่ชอบกินผักในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ปิ๊งไอเดียบางอย่างขึ้นมา ตกเย็นน้องเป็ดกลับจากโรงเรียนก็ท้องร้องเสียงดัง
คุณแม่คะ น้องเป็ดหิวข้าวแล้ว
งั้นน้องเป็ดไปล้างมือนะ วันนี้แม่ทำเมนูใหม่ที่น้องเป็ดไม่เคยกินด้วย
น้องเป็ดได้ยินก็ยิ้มร่า รีบวิ่งไปล้างมืออย่างว่าง่าย ส่วนคุณแม่ก็เข้าครัวทำกับข้าว ไม่นานนัก คุณแม่ก็เอากับข้าววางบนโต๊ะ ส่งกลิ่นหอมฉุยไปทั่ว
นี่จ้ะ วันนี้แม่ลองทำเกี๊ยวซ่าดู เกี๊ยวซ่าเป็นอาหารญี่ปุ่นที่น้องเป็ดเคยบอกว่าอยากลองกินดูไงจ๊ะ ข้างในมีเนื้อหมูกับกะหล่ำปลี แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนิดหน่อย
น้องเป็ดมองอย่างไม่แน่ใจ ก่อนจะเอาส้อมจิ้มเกี๊ยวซ่าแล้วลองกินดู
โอ้โห อร่อยจังเลย
อร่อยใช่ไหมจ๊ะ งั้นก็กินเยอะๆเลยนะ
คุณแม่ยิ้มอย่างดีใจ เพราะในเกี๊ยวซ่ามีกระเทียมใส่อยู่ด้วย แต่น้องเป็ดไม่รู้ตัว เพราะมองไม่เห็นข้างใน วันต่อมา คุณแม่ก็ลองเมนูใหม่อีกครั้ง คราวนี้เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าสีสันสดใสที่ใส่ทั้งแฮม ชีส และแครอท
วันนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่าใส่ชีสเยอะๆ ของชอบของน้องเป็ดจ้ะ แม่ลองทำสูตรใหม่ใส่แครอทหั่นลงไปด้วย
โอ้โห น่ากินจังเลยค่ะ
น้องเป็ดพูดแล้วก็ไม่รีรอ รีบจัดการอาหารจานโปรดของตัวเอง โดยไม่รู้ว่าในนั้นมีหัวหอมที่น้องเป็ดไม่ชอบอยู่ด้วย
ชอบไหมล่ะจ๊ะน้องเป็ด
ชอบค่ะ อร่อยมากเลย
น้องเป็ดส่งจานเปล่าให้คุณแม่ดู อาหารในชามนั้นหมดเกลี้ยง แทบไม่เหลือแม้แต่ซอสสักหยด เมื่อได้คำตอบที่น่าพอใจ คุณแม่ก็บอกความจริงกับน้องเป็ด
น้องเป็ดรู้ไหมจ๊ะว่าสปาเกตตี้น่ะแม่ใส่หัวหอมลงไปด้วยนะ
เอ๊ะ
น้องเป็ดอุทาน
อืม เกี๊ยวซ่าเมื่อวานแม่ก็ใส่กระเทียมลงไปด้วยนะ
เอ๊ะ
คราวนี้น้องเป็ดอุทานตกใจเสียงดังยิ่งกว่าเดิม
น้องเป็ดไม่เห็นรู้เลย
ถ้าน้องเป็ดรู้ น้องเป็ดจะไม่กินหรอจ๊ะ
น้องเป็ดได้ยินคำถามจากคุณแม่ก็นิ่งคิดไปครู่หนึ่งก่อนจะส่ายหน้า
อืม ไม่รู้สิคะ แต่น้องเป็ดกินไปแล้วนี่นา
ใช่จ้ะ เพราะน้องเป็ดไม่รู้ก็เลยกิน แล้วมันก็อร่อยด้วยใช่ไหม แม่รู้ว่าน้องเป็ดไม่ชอบผักพวกนี้ แต่มันมีประโยชน์ ช่วยแก้หวัด ช่วยให้ท้องไม่ผูก แถมยังทำให้คาโบนาร่าอร่อยขึ้นด้วยนะ
โอ้โห ผักชิ้นเล็กๆแค่เนี้ย มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย
ใช่จ้ะ แม่ก็เลยอยากให้น้องเป็ดกินได้ไงจ๊ะ
แต่มันขมนี่นา ถ้าน้องเป็ดเห็นก็ต้องเขี่ยออกอยู่ดีแหละ
มันขมเพราะน้องเป็ดกินไม่ถูกวิธีหรือเปล่าจ๊ะ
แล้วคุณแม่ก็แนะนำวิธีกินให้น้องเป็ด
ลองแบบนี้สิจ๊ะ ถ้าต้องกินโจ๊กใส่ขิง น้องเป็ดก็กินขิงพร้อมกับหมูสับคำใหญ่ แล้วเมื่อกี้น้องเป็ดกินหัวหอมในสปาเกตตี้ ก็ไม่ได้บอกว่าขมเพราะกินคู่กับชีสใช่ไหมล่ะ
น้องเป็ดพยักหน้ารับคำของคุณแม่
จริงด้วยค่ะ
แม่อยากให้น้องเป็ดเลิกเขี่ยผักออกจากจานข้าว ส่วนแม่ก็จะช่วยทำให้น้องเป็ดกินได้ง่ายขึ้น ฝึกไปเรื่อยๆ พอชินแล้วต่อไปน้องเป็ดก็จะกินผักได้ โดยที่ไม่ต้องกินคู่กับเนื้อ เป็นเด็กที่กินผักเก่งไม่เลือกกินไงจ๊ะ
งั้นคุณแม่ก็ต้องทำเมนูอร่อยๆให้น้องเป็ดกินบ่อยๆนะคะ
คุณแม่หัวเราะในความช่างกินของน้องเป็ด
ได้จ้ะ แม่จะทำอาหารเมนูผักอร่อยๆให้น้องเป็ดกินบ่อยๆเลยนะ
หลังจากนั้นน้องเป็ดก็ค่อยๆหัดกินผักกลิ่นฉุนเหล่านี้ไปทีละน้อย แม้ว่าจะต้องพลิกแพลงกินร่วมกับของอื่นๆ เพื่อให้กินได้ง่ายขึ้นก็ตามที แต่คุณแม่บอกว่าสิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือการทำให้น้องเป็ดเลิกเขี่ยผักและกินได้บ้าง ส่วนเรื่องของการเพิ่มปริมาณนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบร้อน ตอนนี้น้องเป็ดกินข้าวที่โรงเรียนโดยที่ไม่เหลือผักเหมือนแต่ก่อน ก็เลยได้รับคำชมจากคุณครูว่ากินผักเก่ง ทำเอาน้องเป็ดยิ้มหน้าบานเลย ผักกลิ่นฉุนเหล่านี้มีประโยชน์ต่อร่างกายมาก แถมยังช่วยบรรเทาอาการหวัดได้อีกด้วย รู้แบบนี้แล้ว ใครที่ชอบเขี่ยผัก ก็ลองหัดกินดูนะคะ จะได้กินผักเป็นได้ทุกอย่าง ไม่เป็นเด็กเลือกกิน